เราไม่ได้จับเทียนด้วยนะเก่งเหลือเกินอย่าใส่หมดให้คนอื่นบ้างเป็นหัวเชื้อพอ มึงอะต้องอาบเยอะๆเมียจะได้รักเยอะๆเมียจะได้ให้ตังค์เยอะๆ
ซื้อเลยนะวันนี้ รู้กันสองคน
มันยังก็มาได้เนาะ ดูว่าดูว่าวันเอาแล้ว ยังไงก็บอกว่าเอาขวด
ใครจะเช่าอะไรก็มาเช่าได้นะ อั่งเปายันซองแดงเลขมงคลสติกเกอร์ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อทวด นะอั่งเปายันซองแดง ยันมังกรเขี้ยวยันโป๊ยก่วย นะก็บูชาได้
ยันกล้วยกล้วย เป็นน้ำมนต์นะที่เขาสุหลวงพ่อท่านสวดสดๆนะผู้ชมเรียกว่าหายาก
ครับก็ บอกกับเจ้าหน้าที่นะครับสติกเกอร์ก็แปะโทรศัพท์แปะที่รถนะ ท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อทวด เป็นพระรอดก็สองร้อย อั่งเปายันซองแดง เลขมงคลยันมังกรเขี้ยว ยันโป๊ยก่วย นะ
ที่ที่วัดเอาขันเก็บคืนหลวงพ่อด้วยนะ
สำหรับพิธีจุดเทียนนะ
เออเอออ้าวยันซองแดงเลขมงคล ท้าวเวสสุวรรณก็สติกเกอร์ท้าเออ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยซองแดงก็หนึ่งร้อย ท้าวเวสสุวรรณสติกเกอร์ก็หนึ่งร้อยหลวงพ่อทวดสองร้อย
ไม่ดีดวงดีไหมเนี่ยรถ
พ่อทวดสองร้อยวางหน้ารถ
ดีต้องสะเดาะเคราะห์นะ
เออ
บอกให้
ซองแดงหนึ่งร้อย
ใช่
สติกเกอร์ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งร้อย หลวงพ่อทวดสองร้อย เก็บไว้ลูกเออหลวงพ่อทวดดีๆวางหน้ารถก็ปลอดภัย